ไม่รู้เหมือนกันว่า episode ที่สองเนี่ยผมโลภอะไรนักหนานะครับทำให้ผมเนี่ยตายในจุดที่ไม่ควรตายนะครับก็คือพอถึงตอนกลางคืนเนี่ยผมดันเลือกที่จะไม่ขึ้นรถไฟแล้วก็ขับกลับต่อไปนะครับในตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกเสียใจมากเลยและผมอยากลองเปลี่ยนแผนดูนะครับโดยในครั้งแรกเนี่ยผมจะซื้อถ่านอย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้ผมเนี่ยไปได้ไกลมากขึ้นนะครับแต่ก็เสี่ยงตรงที่ว่าผมไม่สามารถกำจัดตัวละครอะไรก็ได้ตามที่ผมต้องการในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าถ้าซื้อถ่านอย่างเดียวเลยสามก้อนในช่วงแรกเนี่ยเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับโดยที่จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแวะทุกด่านก็ได้นะครับซึ่งข้อดีของการซื้อถ่านสามก้อนเนี่ยผมเชื่อนะครับว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องแวะในทุกๆบ้านนะครับนี่ใส่ไปแล้วสามก้อนนะครับออกเดินทางได้เลยอ่ะบ้านหลังแรกนะครับไหนๆเราก็ซื้อถ่านมาแล้วสามก้อนเราไม่แวะแล้วกันนะครับมันจะดีหรอจริงๆแล้วมันก็ควรที่จะแวะไหมเพราะว่าบางทีมันก็จะมีของมีค่าอยู่ในบ้านเหมือนกันอ่ะไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับลองไม่แวะดูก่อนดีกว่านะเผื่อจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเอ้ยแต่ว่าครั้งนี้โอ้โชคร้ายนะครับที่เราเนี่ยเจอกับพวกโจรนะครับแล้วเราก็ไม่มีปืนด้วยโอ้ตายจังเลยโอ้ยจะตายอยู่แล้วตายไปเนี่ยอย่านะอย่ายิงนะ เออที่สุดท้าย น่าจะไม่ยิงหรอกพวกเขาใจดี แต่ว่าแหมเริ่มอยากแวะละ <laughs> เออมีเงินอยู่สิบบาทสิบเหรียญแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยผมคิดว่าวิธีนี้เนี่ยน่าจะไม่ work แล้วนะครับเพราะว่ามันปกป้องอะไรตัวเองไม่ได้เลยแล้วก็ศัตรูอะไรก็ไม่ค่อยได้นะครับเอ้ยแต่บ้านนี้เหมือนจะไม่มีซอมบี้หรือเปล่า ไหม มีมีมีแต่ว่า คิดว่าน่าจะน่าจะพอฟาร์มได้อยู่ ดังนั้นเราก็ระวังตัวตัวเองนิดนึงอย่าเข้าไปใกล้มากนะครับโดนกัดทีเดียวน่าจะตุยเลย หมดแล้ว เยี่ยมไปเลย ก็ไม่มีของมีค่าสักเท่าไหร่นะครับมีแค่เชื้อเพลิงอะไรง่ายๆซึ่งก็เก็บไว้ก่อนก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าใส่ๆไปเลยแล้วกันนะครับตรงยาวไปที่ outpost ที่สองก่อน แต่เหมือนผมจะแอบเห็นมี trading post อยู่ทางซ้ายนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูซิว่ามีอะไรให้เราขายหรือว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้างนะครับแต่แน่นอนแหละเรามีของอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับเอาไปขายก็ได้ น่าจะได้สักห้าบาทนะชิ้นนี้โอ้ห้าบาทจริงด้วยครับแต่ว่าก็ไม่พอที่จะซื้อปืนกระบอกนี้นะครับไม่เป็นไร งั้นก็เก็บไว้ก่อนนะครับจริงๆเนี่ย trading post ที่อยู่ระหว่างทางเนี่ยผมอยากให้เขาทำราคาให้มันแตกต่างกันหน่อยนะไม่มากกว่าเดิมก็น้อยกว่าเดิมให้มันดูเล่นยากนิดนึงนะครับหรืออาจจะเล่นง่ายนิดนึงก็เป็นไปได้ สังเกตว่ารอบนี้เนี่ยเราไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมันเลยนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีปัญหาเรื่องเรื่องการกำจัดศัตรูอยู่ดีนะครับแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่ามันวิ่งออกมาแบบนี้นะครับเลือดเราเหลือแค่นี้ก็ไม่คุ้มที่จะลงไปฟาร์มนะครับสุดท้ายแล้วผมคิดว่ามีปืนไว้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยดีกว่า ก็เป็นหมู่บ้านอ๋อนี่คือหมู่บ้านไม่ใหญ่นะครับแสดงว่าหมู่บ้านก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เราแวะครั้งล่าสุดนะครับของ episode ที่แล้วเนี่ยใหญ่มากแต่เสียดายนะตุย แต่ตอนนี้ครับ เก้าพัน เมตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ outpost ก็อยู่ข้างหน้าแล้ว สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ เราไม่มีอะไรจะขายแล้ว เงิน สิบห้า เหรียญของเราเนี่ยก็อยู่แค่ สิบห้า เหรียญนี่แหละอ่ะแต่ตอนนี้สามทุ่มแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราจะยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้ป้อมปืนเนี่ยช่วยฟาร์มเงินให้เราหน่อย แล้วเราก็ค่อยลงไปเก็บเงิน แล้วก็ซื้อปืนนะครับ ผมแนะนำเลยแล้วกันนะว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ การที่เราจะ อุ๊ย แดงไหม แดงด้วยเลยครับ ถ้าแดงเนี่ยก็ได้ได้แวมไพร์มาเป็นศัตรู ซึ่งก็แพงกว่าซอมบี้ปกติ แล้วแล้วก็สว่างแล้วนะครับ ก็คือไม่ค่อยได้เงินเลยนะรอบนี้ แวมไพร์เนี่ยถือว่าโผล่มาน้อยมากเลยนะครับสำหรับรอบนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เอาเท่าที่ได้แล้วกัน ผมคิดว่าน่าจะพออยู่ในการซื้อปืนแล้วก็กระสุนนะครับ โอเค เรามีเงินทั้งหมด หกสิบ เงินที่เราต้องใช้จริงๆเนี่ยคือ สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นสบาย เหลือๆหนทางสู่เมตรที่ สองหมื่น นั้นน่าจะไม่ไกลเกินเอื้อม แล้วตอนนี้ผมก็มีปืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คิดว่าน่าจะมีชีวิตที่สุขสบายยิ่งขึ้นนะ แต่ครั้งนี้เราจะเล่นกันแบบ safe ๆหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าไม่กลางวันเนี่ยเราก็จะพยายามไม่ลงไปจากรถนะครับ เนี่ยอย่างเช่นหมาพวกนี้เนี่ยเราจะไม่เสี่ยงนะครับ เพราะว่าอันตรายนะ จริงๆแล้วโดนหมากัดแต่ผมคิดว่าน่าจะอันตรายอยู่นะครับ ไหนบอกไม่ลงไง แต่เรามีปืนไง เราก็พอที่จะสู้กับมันได้ สองนัดน่าจะตายอยู่นะหมา โอเค อย่างน้อยเป็นเชื้อเพลิงครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ผมคิดว่าอาจจะมีอะไรดีหรือเปล่า มันเคยเป็นอะไรมาก่อนเนี่ย gunsmith นะครับ ร้านปืน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราจะเจอปืน ถูกไหม ลองดูซิ ใส่กระสุนก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โห คุ้มค่ามากที่เราลงมาที่นี่ มี turret ครับ มีปืน มีขวาน มีรูปปั้นทอง โอ้โห คุ้มแล้ว รอบนี้ยังไงก็คุ้ม ผมบอกเลย ยังไงก็คุ้ม สุขใจจริงๆครับ ที่เราได้ลงมาจอดที่นี่ turret เก็บได้ไหม ไม่ได้ ต้องเอาไปตั้งที่รถเหรอ แล้วสามารถยิงเองได้ไหม มันจะสามารถช่วยเรายิงได้ไหม ลองดูนะครับ วิดีใจจังเลย เจอของอะไรขนาดนี้ เซ็ตรถไฟแบบว่ารุ่นใหญ่เขาเซ็ตกันเป็นยังไงไปดู แบบนี้แหละ มีปืนเนี่ยผมคิดว่าชีวิตน่าจะสบายนะ เอ ปืนอยู่ข้างหลังแบบนี้แล้วกันนะครับ Navy Revolver Revolver เรามีสองกระบอกแล้วนะครับ แต่ว่าเราได้อะไรมาอีก ของสองอย่างนี้เป็นเชื้อเพลิง อันนี้เป็นขยะเก็บไว้ก่อน จึ๊บ ขวานนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อ่า โทมฮอค วิน่าจะเป็นอาวุธที่ดีกว่า shovel ปะอ๋อ มันมันตีเร็วกว่านะครับ โอเค ต่อไปก็เป็น โอ้รูปปั้นทอง ขอดูหน่อยเถอะ อ่าโอเคมาอีกสองตัวเรียบร้อยครับตอนนี้เราโอ้แต่ว่าเหมือนเราจะต้องยิงเองอะดิ turret เนี่ยไม่เป็นไรครับยิงเองก็ยิงเองก็ไม่มีปัญหาอะไร ไปลุยไปกันต่อครับสิ่งที่น่ากังวลนิดนึงก็คือเรื่องของน้ำมันในตอนนี้เพราะว่า เหมือนเราจะ มีน้ำมันน้อยไม่รู้ว่าจะพอสำหรับ หนึ่งหมื่นสามพัน ไป สองหมื่น หรือเปล่าแล้วเราก็ผ่านฝูงม้าอีกแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่มีม้าเลยอยากได้ม้า เฮ้ยแล้วทางซ้ายคือทางซ้ายคืออะไร ทางซ้ายโอ้โหทางขวาด้วยทางขวามีหมู่บ้านทางซ้ายมีเหมือนจะเป็นฟาร์มนะครับเอาล่ะผมจะลองไป เดินดูในฟาร์มนิดนึงแล้วกันนะครับในครั้งแรกเลยเนี่ยครั้งแรกสุดๆเลยนะครับผมเคยแวะไปที่ฟาร์มอยู่แล้วฟาร์มเนี่ยมันมีซอมบี้อยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับผมก็เลยตุยเลยแต่ครั้งนี้ เรามาพร้อมกับปืนและมันจะทำให้เรารอดไปจากฟาร์มนี้สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือฟาร์มเนี่ยมีอะไรพิเศษหรือเปล่ามีม้าไหมมีวัวให้ขี่หรือเปล่ามันจะยังไม่มันจะยังไม่มืดใช่ไหม น่ากลัวอยู่นะเดินมาถึงฟาร์มแล้วครับในฟาร์มมีอะไรในฟาร์มมีอะไรในฟาร์มมีอะไรมีซอมบี้ไหม มีม้า โอเค ว้าว โอเคครับมีของที่เป็นเชื้อเพลิงอยู่สามชิ้นแล้วก็มีม้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่ดี แต่มีอะไรอีกไหมที่นี่ ขอวนดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับดังนั้นเราจะไปกันที่หมู่บ้านใหญ่นะครับเพื่อที่จะไปฟาร์มแล้วก็ลองดูซิว่าเราจะได้บอลอีกหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าบอลเนี่ยมันต้องใช้เยอะแค่ไหนนะแต่ว่ามันเป็นค่าเงินที่อยู่ที่ล็อบบี้ด้วยโอ้โห เรามีป้อมปืนนะแต่ผมไม่อยากเสี่ยงเลยอะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เสี่ยงครับผมจะไปต่อเลย แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเอาเชื้อเพลิงใส่ก่อนแล้วไปต่อเลยครับไม่จอดแน่นอนผมไม่จอดไม่ว่า werewolf จะไม่ว่าของในนี้จะมีอะไรจะมีของมีค่าแค่ไหนครับเราจะไม่ต่อเราจะไม่จอดปล่อยให้มันวิ่งไปครับมันอยากวิ่งปล่อยให้มันวิ่งไปผมจะเดินทางไปจนถึงเมตรที่ สองหมื่น แล้วก็ให้ป้อมปืนเนี่ยช่วยยิงแทนแล้วกันผมคิดว่าเราน่าจะถึงถึงหรือเปล่าวิเหมือนจะไม่ถึงเลยเราจะต้องเสียสละม้าตัวนี้ไหม วิ เดี๋ยวนะ มันจะแย่มากเลยนะถ้าสมมุติว่า รถดับคืนนี้ <laughs> รถดับจริง เออเอาอะไรดีวะอีกนานเลยเพิ่งจะเพิ่งจะตีหนึ่งด้วย ไปเดี๋ยวนี้เลยนะเออ ไอ ไอหมาบ้าเอ้ย เกือบแล้วเกือบตายแล้วไหมล่ะ อีกแค่หนึ่งพันเมตรครับ ต่อให้ไม่มีเชื้อเพลิงไงผมก็ต้องวิ่งครับรอบนี้อุ้ยแต่ว่าเอาแวะแวะอีกหน่อยแวะอีกหน่อยแวะอีกหน่อย มาแล้ว ตัวแรกหนึ่งสอง ออกมา แต่ไม่ออกก็ดีนะหุย นี่คือตายไหมเนี่ย อ๋อโอเคตายหมดครับ ซึบเอาละครับ เมตรที่สองหมื่นมาละ ของแท้ และคืนนี้ครับผมจะเอ้ยแต่ว่ามันเพิ่งจะสว่างนี่นะไม่เป็นไรครับผมจะรอ ผมจะรอผมจะฟาร์มเงินให้มันเยอะที่สุดในโลก โอเคเก็บใส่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 หมดแล้วเหรอ ไหนดูซิว่ารูปปั้นทองอันเบอเริ่มเนี่ยมันจะขายได้กี่บาทมีทั้งทองมีทั้งเงินเลยนะครับน่าจะเป็นปูนนะไม่น่าใช่เงิน ของสามชิ้นนี้นะครับชิ้นแรกก็คือของที่กากที่สุด ได้ไปแล้วเท่าไหร่ห้าบาท ต่อไปชิ้นนี้เอาเอาเงินก่อน รูปปั้นปูน ซึบห้าบาท ไม่จริงอ่ะ เอออันนี้สี่สิบห้าก็ยังดีโอ้โห รูปปั้นปูนชิ้นมาเริ่มอะละห้าเหรียญ ท้อแท้นะเว้ยเอาจริง เราต้องการถ่านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการจริงๆเลยก็คือปืนครับ สี่สิบห้าเหรียญนี่เอาไปซื้อปืนแล้วก็กระสุนได้พอดีเอ้ยเราไม่ต้องใช้ปืนนี่เรามีปืนอยู่แล้ว มีสองกระบอกด้วยซ้ำกระสุนสำหรับ turret ล่ะ เท่าไหร่ยี่สิบห้าไม่พอนะครับลืมเลยว่าต้องใช้ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเอารีวอลเวอร์กระบอกหนึ่งไปขายดูได้ไหมเพราะว่ามันมีสองกระบอกถูกปะ ไหนดูสิ สามารถขายได้ไหม ไม่มั่นใจเลย ลองดูก่อนละกันนะ สามสิบเหรียญครับ ปกติราคามันยี่สิบห้าเอ้ยสามสิบห้าอ๋อถูกแล้วสามสิบห้าขายได้สามสิบก็ หักออกนิดนึง ดังนั้นผมจะซื้ออะไรดี ผมจะซื้อ turret อันนึงเอ้ย อ่ากระสุน turret อันนึงแล้วก็อีกยี่สิบผมจะไปซื้อ ถ่านครับ ถ่านที่ทำให้ชีวิตเรานั้น ดูมีคุณภาพในการเดินทางมากยิ่งขึ้น เชื้อเพลิงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่งั้นเราต้องขี่ม้าไม่ก็วิ่งซึ่งเป็นเรื่องที่แย่มากๆถ่านใส่เข้าไปเลย กระสุนใช้ ตอนนี้คือเราจะไม่รีบเท่าไหร่เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะกลางคืนแล้วนะครับตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มแล้วเด็กแป๊บนึงก็สองทุ่มแล้วนะครับหันไปทีนึงก็คงสองทุ่มแล้วแหละแต่ว่า ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าเราจะใส่กระสุนใน turret ยังไงหรือว่าวางไว้ข้างๆมันก็จะ reload เองโดยอัตโนมัติหรือเปล่า กด E เพื่อยิงเอาคลิกซ้ายยิงไม่ได้ อ๋อนี่ไงนี่ไงมันจะใช้กระสุนเองเลยนะครับสบายๆครับไม่ต้องกังวลแต่ว่าอืมเอาไงดีล่ะมันก็นานอยู่นะถ้าสมมติว่าเราจะต้องรอเนี่ยแล้วก็เชื้อเพลิงเราก็ไม่ได้เต็มด้วยนะครับผมคิดว่าเราอาจจะต้องรอจริงๆรอก็ได้รอก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้เป็นช่วงกลางคืนด้วยนะครับ เป็นแต่ว่าเป็นกลางคืนธรรมดานะก็คือพระจันทร์เป็นปกติแล้วก็ไม่มี ไม่มีสีแดงด้วยนะครับ พระจันทร์เป็นปกติแล้วก็ไม่ใช่สีแดงด้วยอ่าเรียบร้อยครับตายไปหนึ่งตัวแล้ว โอ้โห ลืมไปมันไม่ใช่สีแดงมันก็เป็นซอมบี้ธรรมดา อ่ะไม่เป็นไร ไม่ได้เงินแต่ได้เชื้อเพลิงมันก็ยังดี ติดไว้ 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 เอาละครับผมพร้อมที่จะเดินทางแล้ววันนี้เรามี เอฟ ซี ซอมบี้บอกว่าวางไว้อยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับเผื่อไว้เผื่อเหลือเผื่อขาด และเราก็จะออกเดินทางที่สุดนะครับไปยัง เมตรที่ สามหมื่น นะครับไปยังเมตรที่ สามหมื่น ซึ่งผมจะต้องทำให้ได้อย่างแน่นอน รอบนี้ผมมั่นใจว่าผมจะต้องไปให้ได้ รอบนี้ผมมั่นใจว่าผมจะต้องไปได้ เรามี <laughs> เรามีเชื้อเพลิงเหลือเพียบเลยครับ <laughs> วิแล้วเราแล้วเราก็เจอหมู่บ้านนี้จนได้ครับ แหมเพิ่งออกมาด้วยนะตอนเช้าแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีมากดังนั้นครับรีโวเวอร์คู่ใจ ไป เรา พร้อมแล้วที่จะ เข้าไปฟาร์มเรามีม้าหรือเปล่าเนี่ยลืม เรามีม้าไหมมีเรามีม้านะครับเยี่ยมยอดไปเลย ไปได้เวลาทำงานแล้วลูก ไปลูกไป เอาม้าม้าหายอ๋อม้าอยู่ในนี้ปึ๊บไปลูกไปทำงานกันดีกว่า เอาละครับเราเคลียร์ซอมบี้ได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับได้ส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็ หยิบของจำเป็นไปก่อนละกันนะวิดาบนี้ไม่เคยเห็นเลยนะครับราคาเท่าไหร่ดูสิ ไว้ อย่านะ อย่ามาเหลี่ยมนะ เฮ้ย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  โทมาฮอค แต่มันต้องฟันเยอะอยู่นะ ฟันมากกว่าปกติหลายครั้งอยู่นะครับจากปกติแล้วฟันห้าทีอันนี้ต้องฟันเจ็ดที โอเค เรามีซากซอมบี้ไว้แล้ว อันนี้เรามีซากซอมบี้อีกแล้วอ่ะวางไว้ ติดไว้ก่อน อีกไหมซอมบี้ ติดไว้ก่อนซอมบี้อีกแล้ว ติดไว้ก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนละกันเอ้ยอันนี้ใช้ได้เลยนี่ เราไม่ควรที่จะทำอะไรช้าๆนะ คุณพี่ อุ้ยเรามีหอดาบใช้ได้ด้วยนะครับไม่ได้เอาไว้ขาย เป็นอาวุธ เล่นไปเรื่อยๆ เล่นช้าๆ มีอะไรก็ค่อยๆเก็บไป ขึ้นรถก่อนลูกขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน <laughs> ดูจากมุมนี้รถผมเท่มากเลยครับ เฮ้ยเอาไงดีอะ มันมากันอีกแล้วอะ แต่ผมยังเห็นของเพียบเลยในนั้นอะ แต่แน่นอนครับเราจะไม่โลภ เอาม้าขึ้นรถแล้วไปกันเลย ขึ้นรถลูกไปกันเลย ไม่ฟาร์มไม่ฟาร์มอะไรทั้งนั้น คือมีแค่เราเหรอที่เป็นศัตรูของพวกมันอะ หรือยังไง เฮ้ยอยากจอด outpost อะ อยากจอดที่ outpost ผมคิดว่าจอดได้อยู่นะแล้วเราก็ เรามีปืนนี้ไงประเด็นอะ พอตีห้าแล้วนะครับ น่าจะเช้าแล้วน่าจะเช้าแล้ว แล้วก็น้ำมันยังเหลือเยอะนะครับไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลใจไป แต่จากตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะทันอยู่ไอ้ รอด้วย <laughs> รอด้วย รอด้วย เมื่อคืนนี้ถือกำลนเลยนะครับจริงๆอยากอยากให้มันถอยหลังกลับไปได้แล้วผมจะกลับไปฟาร์มต่อ เอ่อ ของทุกอย่างก็น่าจะดูดีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเรา มีปืนด้วยโอ้ยมีไรเฟิลเอาแล้ว เออรอบนี้แหละ ฉันมากับไรเฟิล ที่ฉันเก็บได้ หมดแล้วนะครับของที่เราเก็บมา แล้วก็ เชื้อเพลิงเหลืออีกเพียบเลยเพราะฉะนั้นไปกันต่อ เอ้าด้านหน้าเป็น outpost ที่สามครับ สามหมื่นเป็นที่เรียบร้อยโอ้ยดีใจจังเลย ในที่สุดครับเราก็เดินทางมาจนถึงเมตรที่ สามหมื่น จนได้ เม็กซิโก อีกห้าสิบกิโลเมตร อยากรู้จังเลยว่าที่เม็กซิโกมีอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเอาของไปขายก่อน เราเอาของมีค่าไปขายก่อนนะครับซึ่งของมีค่าเราจริงๆมีเยอะมากเลยนะแล้วก็ผมรู้สึกว่าตอนนี้ บางอย่างผมอาจจะต้องขายหรือว่าโยนทิ้งแล้วเพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะรก อย่างเช่นโทโมฮอคนี้นะครับขายเลยยี่สิบห้าเหรียญเห็นไหม ยี่สิบเหรียญไม่รู้แหละขายอะไรได้บ้าง ขายหมดเลยแล้วกันเอา โอเคตอนนี้ครับเงินของเราอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเหรียญของชิ้นแรกเป็นแซกแล้วก็ชิ้นที่สองน่าจะเป็น ดาบไหมเป็นดาบดีกว่าเนาะแล้วก็ชิ้นที่สามเป็นปืน ไรเฟิลชิ้นที่สี่เป็นรีวอลเวอร์ชิ้นที่ห้าเป็นนี่ lantern เรียบร้อยครับ reload ครบทุกอย่างแล้วตอนนี้เราพร้อมที่จะเดินทางต่อแต่เราจะลองไปแวะดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรให้เราแบบว่าใช้งานได้บ้างไรเฟิลนี่ก็สี่สิบแปดนัดก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แล้วลูกซองล่ะซื้อไปรีวิวเลยดีไหมไหนๆเราก็เป็น ชาวรีวิวอยู่แล้วนะครับไปซื้อไปรีวิวดูซิว่ามันเป็นยังไง เอาเลยครับเรามีปืนทุกกระบอกเป็นที่เรียบร้อยหวังว่าการรีวิวครั้งนี้เราจะไม่ตายระหว่างรีวิวนะ เออ น่ากลัวตอนนี้หกโมงเย็นแล้วนะครับหกโมงเย็นเนี่ยควรออกไหม ออกแหละขี้เกียจอยู่นะครับขี้เกียจ <laughs> ถ้าสมมติมันไม่มีข้าวไม่มีน้ำเนี่ยไม่มีค่าอาหารเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบออกก็ได้นะแต่ว่า ออกมาก็ไม่เสียหายอะไรครับโอเคเรามีดาบอยู่แล้วนะครับลองเทสดาบดูหน่อยดีกว่า อุ้ยแต่ว่า โอ้โหไรเฟิลนัดเดียวแตกสวยงามแล้วลูกซองล่ะเป็นยังไง ไม่มี อันนี้เป็น เชื้อเพลิงหมดเลย เฮ้ยกัปตันเพรสกอตผม อ๋อเป็นแค่ไอ้นี่เหรอ ผมนึกว่ามันสามารถโอ้โห เอาละฉันรู้แล้วว่าฉันจะไปไหนต่อ ไปลุย แวะ trading post สักหน่อยแล้วเราก็ค่อยไปแวะหมู่บ้าน อุ้ยมันจะมืดแล้วด้วยนะ จะได้แวะไหมเนี่ย ลูกซองไม่เอาเรามีอยู่แล้ว โอ้อย่าบอกนะโอ้โหอีกแล้วอีกแล้ว เอิม เราจะทำยังไงดีอะ ม้าก็มีแต่ว่าคือป้อมปืนอ่ะมันไม่ได้แย่นะแต่ว่าเราไม่สามารถ เราไม่สามารถ ยิงได้ทุกทางไง ถ้ามันมาถ้าหมามันมาโผล่ข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็ยิงยากอยู่ก็เลยไม่อยากเสี่ยง นี่เราต้องทิ้งหมู่บ้านนี้ไปอีกแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย อ่ะลองดูสิลองดูสิถ้าสมมุติว่ามันยิงจริงๆเนี่ยมันยิงได้ไหม ไอ้ทำไมยิงไม่ได้ จะย้ายแกให้นะคือมันไม่ใช่ผิดที่แกหรอกมันผิดที่ฉันเองที่วางไว้ตรงนั้น หมาเกิดไม่หยุดเลยนะครับ มันก็ค่อนข้างอันตรายอยู่นะ วิวิอ้อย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 จัดการมันเลย จัดการมันเลย มันไม่สู้กันเลยอ่ะแกคนละเผ่าพันธุ์กันนะเว้ย วิ อันนั้นอะไรอ่ะ เอาอีกแล้วจอดอีกแล้วไม่ไปไม่ไปเราจะไม่แวะ เราจะไม่แวะอะไรทั้งนั้นอย่าแวะไหมว่าเรามันอืด อุ้ยเสี่ยงอ่ะเสี่ยงมากเลยนะเอาจริงๆตอนนี้ เช้าแล้วปะเช้าแล้วปะ ตีห้าแล้ว เอาเลยครับเช้าเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห เสี่ยงมากเลยเมื่อกี้แต่ว่าอ่ะไป เดี๋ยวเราไปเอาซากซอมบี้ของเราคืนมาก่อนนะลูกนะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอ่ะสักสามตัวก่อนแล้วกันนะครับ ใจเย็นๆค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบเรามีปืนทุกกระบอกติดตัวอยู่แล้วอ่าอันนั้นคือร้านอะไรด็อกเตอร์ร้านหมอน่าจะต้องมียงมียาอะไรให้เราใช้บ้างนะเพราะฉะนั้นไปลุยต่อไปครับเป็นการรีวิวลูกซองกระบอกนี้เฮ้ย รีวิวดาบก่อนแล้วกัน อุ้ยทีเดียวทีเดียวตายเหรอเอาไม่ตาย โอ้โห กี่ทีเนี่ยต้องฟันกี่ทีเนี่ย มียาครับอันหนึ่ง มีโอ้โหไม่ใช่อันเดียวละ ยาเพียบเลย เก้าอี้ใส่เข้าไปเลยอันนี้วางไว้ ยา ยาวางไว้บ้างก็ได้ รูปรูปวางไว้ ซอมบี้ใส่เข้าไปเลย โอเคครับไปกันต่อครับ ถือว่าคุ้มค่านะที่เราแวะเอ่อร้านร้านหมอนะครับเพราะว่ามียาประมาณสี่อัน ซึ่งเยอะมากเอ๊ะทางขวาคืออะไรอ่ะ มันจะเป็นปราสาทครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลยโอ้โหแต่ฝูงฝูงหมาเยอะมาก อ่ะได้เวลา test test ปืนของฉันละหมาปีนขึ้นไม่ได้เหรอ ไม่ได้เรื่องเลยลูกเลย โอเค นอกจากซอมบี้แล้วนะครับเราก็มีหมา <laughs> รถไฟขบวนนี้ มีสิ่งมีชีวิตทุกประเภท ให้รู้ไว้เวลาไอ้พวกซอมบี้มันเห็นเนี่ยมันจะได้รู้ว่าเอ้ยไม่ได้นะ ฉันอาจจะเป็นหนึ่งใน สินค้าตกแต่งของไอ้รถคันนี้ก็ได้ เราไม่ควรที่จะวิ่งไล่ รถคันนี้ หมาก็ด้วยเหมือนกันนี่เอาวางไว้หมด เออหมดยังหมดแล้ว เอาละครับเข้าไปลุยซิปราสาทนี้มีอะไรเตรียมอาวุธไว้ครบมือ มีทุกอย่าง ถืออะไรดี ไรเฟิลน่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุด โอ้ โอ้ยเสียงอะไร อ๋อปราสาทปราสาทปราสาทแวมไพร์เหรอ ว้าย มันออกมาได้ไหมเนี่ย มันออกมาไม่ได้เหรอแกจะออกมาได้ยังไงข้างนอกมันมีแสง นอกมันเป็นมีแสงแดดจับเอาไว้อื้อโดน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 เฮ้ยดีดีไอ้ เลยบอกเลยบอกออกไปได้ไง เทสลูกซองเลยแล้วกัน เฮ้ยลูกซองเบาเกินเบา เฮ้ย ลูกซองเบาเกิน กด bandage ก่อน แต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่า กลับรถ กลับที่รถ มันมาแล้วอุ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไว้ อย่าเอามายุ่งกับฉันเอ้ยทำไมรถรถไฟมันอืดจังอะ ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่ารถไฟมันอืดรถไฟบอกว่าโอ้ยเอาของมาวางขนาดนี้ไปอืดได้ยังไงล่ะไอ้บ้าเอ้ย หรือเปล่ามันเป็นเพราะของเหรอ ไม่น่าใช่นะ เออโดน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 ยิงมาเลยครับพี่ พวกแกเนี่ยมัน ไม่รู้เรื่องเฮ้ย เฮ้ยมันมันจอดช้าด้วยนะหมายถึงมันเบรกช้าผมว่ามันเป็นที่น้ำหนักจริงๆด้วย อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเอา ขยะพวกนี้ไปเก็บ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราเอา เราเอาของไปขายก่อนนะครับเอาละครับตอนนี้ก็สว่างเป็นที่เรียบร้อยซอมบี้ก็วางกองกันอยู่ตรงนี้ แต่เหมือนกับว่าเราไม่สามารถ เราไม่ควรที่จะเอาซอมบี้มาวางแบบนี้แหละ แต่อยากไปปราสาทแวมไพร์อีกรอบนึงอะ แต่กลัวตาย <laughs> กลัวตายเอาจริงๆคือกลัวตายจริงๆ gunsmith ไหนดูซิว่ามีปืนอะไรที่เราควรจะซื้ออีกหรือเปล่า กระสุนไรเฟิลนี่ใกล้ใกล้หมดแล้วนะครับ ส่วนรีวอลเวอร์ก็ใกล้หมดเหมือนกันโอเคซื้อตุนไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ลูกซองลูกซองควรใช้ไหมตะกี้ลูกซองมันดูโง่มากเลยกระสุนลูกซองเนี่ยปืนลูกซองปืนที่ไม่ไม่ดีเอาซะเลยไรเฟิลหกสิบเอ็ดนัดผมคิดว่าเพียงพอนะครับแล้วก็เดี๋ยวซื้อนี่ turret ไปอันนึงโอเค turret เอาไปวาง นี่คือนี่คือเหล่ากระสุนปืนอาวุธต่างๆ โอเคสักเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เก็บที่เหลือเอาไว้เป็นเชื้อเพลิงฉุกเฉินแล้วตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเช้าที่สดใสเรามาพร้อมกับดาบนะครับดาบอันหนึ่งแล้วก็ปืน ไรเฟิลนะครับซึ่งก็มีขายตั้งแต่แรกแหละแล้วก็รีวอลเวอร์ แล้วก็ lantern นะครับ shotgun Molotov แล้วก็ผ้าพันแผลทุกๆอย่างเนี่ยดูจะโอเคมากๆเลยแต่ไม่รู้ว่าเราจะไปตายแบบโง่ๆตรงไหนไม่รู้แหละเอาจริงๆเราต้องตั้งใจแล้วก็ค่อยๆนะครับใจเย็นๆที่ผ่านมาเนี่ยเราตายเพราะว่าส่วนใหญ่เราโลภนะครับเอาตรงๆเลย สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าควรที่จะทำนะครับก็คือการลงไปฟาร์มยังไงก็ตามลงไปฟาร์มดีกว่าโอ้บ้านนี้มีแต่เชื้อเพลิง โอ้ยเราของเต็มแล้วด้วยไม่เป็นไรครับเชื้อเพลิงก็เชื้อเพลิงก็ถือว่าแต่เหมือนจะเป็นเรื่องจริงนะครับที่ถ้าสมมุติเราเอาของมาแปะไว้ตรง รถไฟไว้มากๆเนี่ยมันก็จะทำให้รถไฟเนี่ยหนักขึ้นนะครับแล้วก็ออกตัวช้าอะ ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากเจอจริงๆนะครับก็คือหมู่บ้านใหญ่ที่เราจะลงไปฟาร์มหรือว่าจัดการซอมบี้ให้เกลี้ยงทั้งเมืองแล้วก็ฟาร์มอย่างสนุกสนานนะครับเอ้ยพูดปุ๊บเจอปั๊บเลยแต่ไม่รู้ว่าใหญ่มากหรือเปล่าแต่ว่าก็คงใหญ่ๆอยู่แหละแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงนี่น่าจะเป็น เอ่อ น่าจะเป็นช่วงที่พอจะรับได้อยู่เฮ้ยมีโจรด้วย แต่ว่ากระสุนรีวอลเวอร์น่าจะดีกว่านะครับ ยิงแบบนี้ไม่คุ้มเลยนะครับ ยิงซอมบี้ด้วยกระสุนไรเฟิลเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บโจรก่อนนะ เพราะว่าโจรเนี่ยเป็น เป็นอะไรที่มีมูลค่ามากๆนะครับ ส่วนม้าก็เฉยๆ แต่ว่าโจรเนี่ยมีมูลค่ามากๆ เห็นไหมปืนก็สองกระบอก ปืนก็สองนัดเหมือนกันนะครับ ปืนเนี้ยปืนสั้นเนี่ย เว้ยแต่ว่าต้องรีบนะ ไม่งั้นมันจะฟาร์มทั้งเมืองไม่ได้ มันจะเคลียร์หมดทั้งเมืองไม่ได้ ซากอะไรอย่างนี้เราไม่เก็บแล้วนะครับ นี่ขนาดพูดว่าไม่เก็บ อ๋อแต่ม้าม้า ม้าม้าเป็นซากอย่างเดียว เอาไป เผา โจรแปะไว้ก่อน ซอมบี้เผา โจรแปะไว้ก่อน ม้า แปะไว้ เอาละเรียบร้อยครับ ไป ลงไปลุยกันเถอะ เอาเฉพาะของจำเป็นแล้วกันนะครับ รอบนี้ ผมคิดว่าน่าจะฟาร์มได้ไม่หมด แล้วมันจะเสี่ยงต่อเราด้วย ซากซอมบี้นี่ไม่เก็บ ถามว่านี่คือการตายด้วยความโลภหรือเปล่า ก็ไม่นะ เพราะว่า เราก็พยายามอย่างถึง เราก็พยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ อี พี หน้าผมจะไปให้ได้ไกลกว่านี้ บ๊ายบาย